เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ นี่เป็นค่ายวันที่3นะคะ เป็นเช้าวันที่3ของค่ายเรียนรู้ สู้มะเร็งกับแพทย์วิถีธรรมนะคะ เราพาผู้เข้าค่ายนะคะ มาเรียนรู้ในเรื่องของการพึ่งตนทางด้านการเกษตรนะคะ ที่นี่มีต้นไผ่ใหญ่อยู่ชิดอาคารเลยนะคะ เรามี เรียกว่าวัตถุ ทางด้านการเกษตรอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ คือใบไผ่ขุยไผ่นะคะ แล้วก็ปลิวไปทั่วเลยค่ะ ครั้งนี้ เราจัดกิจกรรมพิเศษยามเช้าเอาผู้เข้าค่ายเนี่ยค่ะ มาทำเกษตรกันนะคะ ง่ายๆ เบื้องต้นเราได้ให้ความรู้ทางด้านทฤษฎีนะคะ ว่าเราจะพึ่งตนทางด้านการเกษตรได้ยังไงนะคะ แล้วก็เอาตัวอย่างให้เห็นนะคะ ทั้งบ้านจิตอาสาที่อยู่ในเมืองนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกผักผลไม้ได้ทำปุ๋ยได้ยังไงง่าย ๆนะคะ แล้วก็อันนี้ลงมาฝึกปฏิบัติที่ บริเวณ ด้านสวนด้านข้างของ อาคารบรรยายที่สวนป่านาบุญ7นะคะ ก็พามาดูบรรยากาศนะคะค่ะ วันนี้พี่แหม่มเป็นแม่ฐานนะคะทำไปให้ความรู้กันไปตอบคำถามกันไปนะคะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ที่นี่จะเป็นป่ากล้วยนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้บริเวณนี้ที่เห็นพื้นดินเนี่ยค่ะ เป็นบริเวณต่ำที่สุดในชุมชนนี้เลย เนื่องจากว่ารอบๆเนี่ยถมสูงนะคะ และเราก็มีคันกั้นน้ำแต่ว่าเมื่อเรามีคันนะคะ ปรากฏว่า ชาวบ้านน้ำมันไหลไม่ทันนะคะ เวลาที่ฝนตกหนักๆน้ำป่ามาค่ะ ก็ให้เกิดอาการที่มีน้ำค่ะบ่ามาแล้วก็ท่วมขังเพราะว่าที่นี่เป็นแอ่งนะคะเราเปิดพื้นที่นะคะ แล้วก็เป็นที่รับน้ำสำหรับชุมชนนะคะ เพื่อที่ชุมชนจะได้ ไม่ลำบากน้ำไม่ท่วมนะคะ แต่ว่าที่สวนป่านาบุญ7เรารับน้ำมาท่วมไว้บริเวณนี้ไว้เองนะคะ แล้วก็เมื่อสักประมาณ 5 ปีที่แล้วนะคะ อาจารย์ได้มาที่นี่นะคะ อย่างที่เห็นเสาสูงๆเนี่ยค่ะ เสา เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เสาPVC ด้านหน้านี่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราได้ทำสิ่งที่เรียกว่า ธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ ตรงนี้เป็นหลุมที่ขุดลงไปลึกมากนะคะ แล้วก็ใส่ ก้อนอิฐที่เห็นนี้นะคะ ลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดโพรงแล้วก็ต่อท่อขึ้นมาเพื่อที่จะให้ เหมือนท่อเปิดให้หายใจเวลาที่น้ำลงไปเนี่ยมันจะมีแรงดันนะคะ ก็เหมือนเป็นจมูกให้ตรงนี้หายใจ แล้วก็ ปรากฏว่าน้ำนะคะที่ปกติจะท่วมขังเป็นเดือนๆนะคะ เวลาที่ ทำมีธนาคารน้ำใต้ดินเรามีทั้งบ่อปิดแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่ขุดบ่อ แล้วก็เป็นบ่อปิดแล้วก็จะมีแนวที่เห็นที่เป็นหลุม เหมือนพื้นตรงนี้ค่ะก็เป็นแบบแนวที่เราเชื่อมต่อเหมือนคลองนะคะแต่ว่าไม่ใช่คลองบนดินแต่ว่าเป็นคลองใต้ดินแล้วก็ใส่หินลงไปถามว่าทำไมต้องใส่หินใส่หินเนี่ยมันเพิ่มโพรงอากาศหนึ่งประการที่สองก็คือว่ามันทำให้ดินเนี่ยไม่แบบเคลื่อนตัวมาทับจนกระทั่งมันแน่นและรับน้ำไม่ได้เหมือนเดิมนะคะตัวนี้ก็คือเทคนิควิธีการง่ายๆในการที่เราจะทำธนาคารน้ำใต้ดินผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าตรงนี้เนี่ยค่ะจะเห็นป่ากล้วยนะคะเรามีเส้นทางน้ำที่อยู่ข้างล่างนะคะกล้วยก็ไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าน้ำที่อยู่ในใต้ดินของที่นี่นะคะก็สามารถที่จะมีความชื้นทำให้กล้วยสามารถที่จะ เติบโตได้ค่ะ นี่เป็นข้อดีของธนาคารน้ำใต้ดินที่อาจารย์ได้ทำไว้ให้นะคะนับตั้งแต่ปีนั้นมานะคะ หลังฝนแค่ 2-3 วันน้ำก็แห้งหลังฝนแค่ 2-3 วันน้ำก็แห้งเนี่ยจะเห็นว่า เนี้ยค่ะก็เป็นต้นไม้ที่เพิ่งมาปลูกไม่กี่ปีมันเนี้ยค่ะตรงนี้เป็นต้นอีหล่ำนะคะอีหล่ำจะต่างจาก เขาเรียกว่าอะไรอะจามจุรีตรงที่ลำต้นนะคะกิ่งก้านเนี่ยมันจะไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะแล้วก็ต้นใหญ่มากเลยแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นพืชในตระกูลถั่วนะคะเนี่ยค่ะร่มเย็นขนาดนี้เลยเวลาใบที่มันร่วงมามันก็จะเป็นวัตถุดิบทางการเกษตรอย่างดีเลยเราก็แค่ ถากเอาส่วนหน้าเนี่ยไปใส่แปลงเพราะว่ามันถูกหมักแล้วแล้วที่นี่มีไก่อะค่ะที่เขาถูกทำร้ายจากบริเวณรอบด้านนะคะก็หลบมาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สวนป่านาบุญ7มีและที่อื่นไม่มีคือเรามีไก่ป่าอยู่ในพื้นที่นะคะเช้าๆเขาก็จะพาลูกมา เลี้ยงลูกมาเดินเล่นในศาลานะคะเราก็สวดมนต์ไปโยคะไปไก่ก็เลี้ยงลูกไปเราใช้พื้นที่เดียวกันนะคะเนี่ยค่ะเราก็เอาไปคลุมแปลงเกษตรของเราได้เลยนะคะวัตถุ อะไรอะใบก้ามปูนะคะหรือว่าตรงนี้ก็เป็นใบอีหล่ำขยับมาต้นนี้นะคะต้นด้านหน้านี้นะคะเป็นใบก้ามปู วิธีการถ้าสมมุติว่าที่คุณใหญ่แล้วใบไม้คุณเยอะคุณก็ทำเหมือนอย่างที่เห็นเนี้ยค่ะก็คือกั้นเป็นคอกแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะค่อยๆยุบแล้วก็ใส่เข้าไปได้เรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นโพรงบางคนนะคะถ้าทำเป็นแปลงไว้เลยนะคะด้านบนน่ะก็เอาดินหน้าดินใส่ไปนิดนึงแล้วก็ปลูกพืชได้เลยนะคะมันจะค่อยๆย่อยสลายเขาจะเรียกว่า permaculture ก็มีหรือว่าจะเรียกว่าปุ๋ยยาจกอะค่ะก็คือว่า ต้นไม้พอโตขึ้นรากเขาก็จะเริ่มเดินข้างล่างมันก็จะค่อยๆย่อยสลายใน ไปเรื่อยๆนะคะต้นไม้ก็ไปกินอาหารจากข้างบนถึงข้างล่างได้หมดจดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเกษตรในทุกๆอย่าง จะเป็นประโยชน์ในทางเกษตรในทุกๆอย่างเลยค่ะคือพืชเนี่ยไม่มีเสียหายเนาะค่ะก็ เราจะทำกิจกรรมตรงนี้กันสักประมาณ1 ชั่วโมงนะคะเราก็จะพักล้างตัวแล้วก็ไปรับประทานอาหารนะคะ ค่ะบรรยากาศคร่าวๆทำกันไปคุยกันไปออกกำลังกายกันไป
ภาคใต้โค่นยางปลูกทุเรียน
มันเยอะเกินไปเหรอ
ทำงานแบบมีความสุขเนาะมินนี่
ค่ะทำงานแบบมีความสุขค่ะโอ้ขยันขันแข็งจัง
อยู่ธรรมชาติ
ค่ะอันนี้ก็เป็นไผ่นะคะ
ค่ะใบไผ่
ที่เอามา เอาตัดลงมาเมื่อวานนี้
ใบไผ่เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย
ไผ่ใบไผ่ก็ปุ๋ยชั้นดีนะคะค่ะแล้วกิ่งก้านของมันนะคะเนื่องจากว่านี่มันเป็นไผ่ตรงลมแรงกิ่งมันจะเปราะค่ะสักแป๊บนึงนะคะถ้าเราเอาไปใส่แปลงเราก็จะเพิ่มโพรงอากาศทำให้รากเดินได้สะดวกอะค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะเดี๋ยวมันย่อยของมันเองธรรมชาติจัดการของเขาเองถ้าเรามีเศษอาหารเราใส่ไปได้เรามีน้ำจุลินทรีย์เราใส่ไปได้ช่วยเพิ่ม จุลินทรีย์ในการย่อยสลายค่ะ <coughs> ค่ะก็พามาดูบรรยากาศกันประมาณนี้ก่อนนะคะค่ะ ค่ะยามเช้าที่สวนป่านาบุญ7นะคะสาธุค่ะ